ทำโปรเจกต์การ์ดยูกิโอมาก็ตั้งนาน ชื่อภาษาญี่ปุ่นกับภาษาอังกฤษนี่ก็ปวดหัวพอแล้วนะ นี่มีชื่อภาษาจีนด้วยเหรอ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีนะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้นะครับผมจะเอาซีรีส์พวกมังกรมายามาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับซีรีส์นั้นมีชื่อว่า Yang Zing ครับผมอันนี้ผมไม่รู้ผมออกเสียงถูกป่ะนะครับตามชื่อคลิปนะครับผมอันนี้คือเป็นผมใช้คำว่าน่าจะเป็นตัวภาษาจีนนะครับแล้วก็ชื่อของพวกมอนสเตอร์ที่ผมเอามาคุยให้ฟังในคลิปนี้เนี่ยมันก็จะมี Yang Zing นู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วก็ชื่อจะออกเป็นแนวของภาษาจีนๆอะไรแบบนี้ไปนะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเกิดว่าดูจากชื่อมันแล้วในของภาษาญี่ปุ่นนะมันจะเขียนคำว่า Yang Zing ด้วยคันจิ2ตัวนะครับคือคำว่าริวกับคำว่าเซครับริวเนี่ยแปลว่ามังกรครับผมแล้วก็เซแปลว่าดาวนะครับผมก็คือเป็นแบบว่าดารามังกรนะครับเพราะภาษาญี่ปุ่นต้องแปลจากหลังมาหน้าเนาะซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็เลยออกไอเดียว่าผมจะขอพูดชื่อมันเป็นการ์ดภาษาญี่ปุ่นแล้วก็เป็นภาษาญี่ปุ่นไปเลยนะครับขอให้เข้าใจว่าโอเคดารามังกรนั่นแหละแต่ว่ามันจะมีเป็น adjective ข้างหน้าของแต่ละพวกดารามังกรด้วยนะครับซึ่งดารามังกรก็คือริวเซใช่ไหมข้างหน้าก็คือจะเป็นเกนริวเซมาริวเซอะไรพวกนี้ผมรู้สึกว่าชื่อมันเท่ดีนะครับผมก็เลยขอใช้ชื่อเป็นของทับศัพท์ภาษาญี่ปุ่นไปแล้วก็ชื่อของมังกรแต่ละตัวที่ผมเอามาให้ฟังในคลิปนี้นะครับมันก็จะเป็นชื่อที่ผมก็ใช้คำว่าเป็นชื่อภาษาจีนอะไรเงี้ยที่มีการผันแปลมาให้เป็นสไตล์ของญี่ปุ่นอีกทีหนึ่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อ่านชื่อการ์ดอาจจะงงๆกันแล้วนะแล้วชื่อที่ผมเอามาก็เป็นชื่อการ์ดของภาษาญี่ปุ่นไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจาก deck นี้จะต้องใช้ความชำนาญในการจำพวกเอฟเฟกต์การ์ดต้องใช้ความชำนาญในการจำชื่อการ์ดด้วยครับซึ่งเดี๋ยวประเด็นเรื่องของชื่อมันเนี่ยถ้าท่านผู้ชมจะมาเสริมกันก็ใช้ชื่อภาษาอังกฤษก็ได้นะครับเผื่อจะแบบเข้าใจกันได้ง่ายตามการ์ดที่ผมเอามาโชว์ให้ฟังในหน้าจอนะทีนี้กลับมาที่ประเด็นของเนื้อหาในคลิปนี้นะครับก็คือจะมีพวกแบบว่าริวเซต่างๆนานาใช่ไหมครับมี monster effect นะแล้วก็มีเป็น monster pendulum ซะด้วยครับนอกจากนั้นแล้วยังมีเป็นพวก monster synchro นะซึ่งถือว่ามีความหลากหลายอยู่พอสมควรผมก็รวมเป็นการ์ดกับดักเวทมนต์ให้เลยนะครับคลิปนี้ก็จะมีทั้งหมด19ใบนะซึ่งซีรีส์ที่มีความเป็นมังกรมายาเต็มๆขนาดนี้นะก็หาไม่ค่อยจะได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าคลิปนี้สนุกแน่นอนครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ชอบมังกรอย่างผมนี่ถูกใจ deck นี้เป็นอย่างมากเลยนะครับโอเคถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปรู้จักกันเลยครับผมเข้าเนื้อหาได้เลยเนาะเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วมันไม่ได้มีบทบาทอยู่ในอนิเมะแต่อย่างใดนะครับมาเริ่มที่ใบแรกเลยนะครับใบแรกคือโคริวเซริฟุนครับผมโคริวเซริฟุนเป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุแสงเผ่ามังกรมายาเลเวล1พลังโจมตีป้องกัน0นะครับซึ่งอย่างที่บอกนะ adjective นำหน้าของพวกมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับแต่อันนี้ให้เข้าใจกันง่ายๆเลยว่า adjective ข้างหน้ามันอย่างโคอย่างเงี้ยแปลว่าแสงสว่างครับผมโคริวเซก็ ดารามังกรแสงสว่างใช่ไหมแต่ว่าก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตัว adjective ไปแล้วธาตุของพวกมันก็จะเปลี่ยนไปตามนั้นด้วยอีกทีหนึ่งครับผมเอฟเฟกของโคริวเซริฟุนนะครับมีอยู่2เอฟเฟกด้วยกันครับผมโดยแต่ละเอฟเฟกนั้นเลือกใช้งานได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งต่อ turn เท่านั้นนะเอฟเฟกที่1นะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ที่อยู่บน field ถูกทำลายจากการต่อสู้หรือถูกทำลายจากเอฟเฟกของการ์ดและถูกส่งลงไปสุสานปุ๊บเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อริวเซ1ตัวจากใน deck อัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ครับและเอฟเฟกที่2ของมันนะครับถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานแล้วมีมอนสเตอร์ติดชื่อริวเซบน field ของเราถูกทำลายจากเอฟเฟกของการ์ดหรือถูกทำลายจากการต่อสู้และถูกส่งลงไปสุสานเสร็จปุ๊บเราจะสามารถอัญเชิญเจ้านี่จากสุสานลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าตัวของโคริวเซริฟุนที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษมาด้วยวิธีการนี้ถูกทำให้ออกจาก field ไปเมื่อไหร่นะครับการ์ดใบนี้ก็จะต้องถูกรีมูฟออกจากเกมนะการ์ดใบต่อไปฟูริวเซโฮโรครับผมฟูริวเซโฮโรเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุลมเผ่ามังกรมายาเลเวล1พลังโจมตี0ป้องกัน 1,800 การ์ดใบนี้นะครับผมมีอยู่3เอฟเฟกต์ด้วยกันครับเอฟเฟกต์ที่1นะครับสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์นั้นก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกทำลายจากบน field ลงไปสุสานทั้งจากการต่อสู้และจากเอฟเฟกต์ของการ์ดนะครับเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อริวเซ1ตัวจากใน deck อัญเชิญลงมาบน field ในสภาพตั้งโจมตีแบบพิเศษได้เลยครับผมแทบจะเหมือนกับตัวเมื่อกี้เลยเนาะแต่ว่าตัวนี้ให้ลงมาในสภาพตั้งโจมตีนะและเอฟเฟกต์ที่2ของมันนะครับคือ turn ละครั้งสามารถใช้งานได้ในตอน Main Phase หรือ Battle Phase ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับผมคือเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อริวเซจากบน field ของเราเอาเป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ synchro แล้วก็อัญเชิญ synchro ทันทีครับโอ้โหเป็นเอฟเฟกต์การอัญเชิญแบบ Quick Summon นั่นเองนะและเอฟเฟกต์ที่3ของมันนะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดมอนสเตอร์ synchro ที่มีการใช้การ์ดใบนี้เป็นวัตถุดิบ synchro นะครับมอนสเตอร์ synchro ตัวนั้นจะไม่รับเอฟเฟกต์ของการ์ดเวทมนต์ใดๆครับ การ์ดใบต่อไปอันริวเซโจคุโตะครับผมอันริวเซโจคุโตะเป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุมืดเผ่ามังกรมายาเลเวล2พลังโจมตี0ป้องกัน 2,000 ครับการ์ดใบนี้นะครับมีอยู่2เอฟเฟกต์และแต่ละเอฟเฟกต์นั้นสามารถใช้งานได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งต่อ turn นะเอฟเฟกต์ที่1นะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกทำลายจากการต่อสู้หรือถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดจากบน field และถูกส่งลงไปสุสานเนาะเราก็จะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อริวเซ1ตัวยกเว้นตัวของมันเองนะเลือกจากใน deck อัญเชิญลงมาบน field ในสภาพตั้งโจมตีแบบพิเศษนะครับผมส่วนเอฟเฟกต์ที่2คือถ้าเกิดว่าบน field ของเราไม่มีมอนสเตอร์ตัวอื่นนะครับผมก็คือมีแค่การ์ดใบนี้ตัวเดียวนั่นแหละนะเราจะสามารถเลือกการ์ดติดชื่อริวเซ2ใบจากบนมือของเราส่งลงไปสุสานหลังจากนั้นนะครับผมเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อริวเซจากใน deck ที่มีพลังโจมตี0กับพลังป้องกัน0นะครับอันนี้คือแยกกันนะพลังโจมตี0 1ตัวแล้วก็พลังป้องกัน0 1ตัวเอาอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ครับผมโดยที่ว่ามอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยวิธีการนี้นะครับผม ในช่วง end phase นั้นมันจะต้องถูก remove ออกจากเกมครับ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็รีบทำนั่นเองนะ การ์ดใบต่อไปซุยริวเซบิชิกิครับผมซุยริวเซบิชิกิเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุน้ำเผ่ามังกรมายาเลเวล 2 พลังโจมตี 0 ป้องกัน 2,000 ครับ การ์ดใบนี้นะครับมีอยู่ 3 เอฟเฟกต์ด้วยกันเอฟเฟกต์ที่ 1 สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้ง นั่นคือถ้ามันถูกทำลายจากเอฟเฟกต์หรือถูกทำลายจากการต่อสู้จากบน field ลงไปสู่สุสานปุ๊บเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อริวเซ1ตัวจากใน deck อัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ในสภาพตั้งโจมตีครับและเอฟเฟกต์ที่ 2 ของมันนะครับนั่นก็คือ turn ละครั้งใช้งานได้ตอน main phase หรือ battle phase ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับนั่นก็คือเอามอนสเตอร์ริวเซของเราบน field เนี่ยทำการเป็นวัตถุดิบ synchro แล้วก็อัญเชิญมอนสเตอร์ synchro ลงมาครับและมอนสเตอร์ synchro ที่ใช้การ์ดใบนี้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ synchro ลงมาจะไม่รับผลจากเอฟเฟกต์ของกับดักใดๆครับการ์ดใบต่อไปจิริวเซเฮคันครับผมจิริวเซเฮคันเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่ามังกรมายาเลเวล 3 พลังโจมตี 1,600 ป้องกัน0นะครับเอฟเฟกต์ของไอตัวก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเนี่ยเอาพวกมอนสเตอร์ริวเซที่พลังโจมตี0หรือป้องกัน0อย่างนี้ใช่ไหมครับก็สังเกตได้ว่าเจ้าพวกริวเซหรือพวก Yang Zing เหล่านี้นะครับมันก็ค่อนข้างจะแบ่งไปเลยเนาะบางตัวพลังโจมตี0ไปเลยบางตัวพลังป้องกัน0ไปเลยอย่างนี้นะเอฟเฟกต์ของตัวเฮคันมีอยู่ 3 อย่างนะครับเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยคือถ้าการ์ดใบนี้ถูกทำลายลงสู่สุสานจากบน field ไปนะครับจากการต่อสู้หรือจากเอฟเฟกต์ปุ๊บเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อริวเซ1ตัวนะครับผมจากใน deck ยกเว้นตัวของมันเองนี่แหละนะอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ในสภาพตั้งป้องกันครับและเอฟเฟกต์ที่2นะครับ turn ละครั้งในช่วง main phase หรือ battle phase ของอีกฝ่ายหนึ่งทำอะไรครับเอามอนสเตอร์ที่ติดชื่อริวเซบน field ของเราเป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ synchro แล้วก็อัญเชิญมอนสเตอร์ synchro ลงมาครับและการ์ดใบนี้ถ้าเกิดว่ามันถูกใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญให้กับมอนสเตอร์ synchro มอนสเตอร์ synchro ตัวนั้นนะครับผมจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ครับการ์ดใบต่อไปโฮริวเซเซฟิราฟูชิครับผมโฮริวเซเซฟิราฟูชิเป็นมอนสเตอร์ pendulum ธาตุดินเผ่ามังกรมายาเลเวล 3 พลังโจมตี 1,500 ป้องกัน 0 การ์ดใบนี้นะครับ pendulum scale อยู่ที่ 1 นะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ pendulum ของมันคือเราจะสามารถอัญเชิญ pendulum ได้เฉพาะตัวติดชื่อเซฟิรากับตัวติดชื่อริวเซเท่านั้นครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์นี้จะไม่สามารถถูกทำให้ไร้ผลได้ครับและเอฟเฟกต์หลักของมันนะครับผมสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับนั่นก็คือการ์ดใบนี้ถ้ามีการอัญเชิญแบบพิเศษจากใน deck ลงมาหรือถูกอัญเชิญ pendulum ลงมาได้สำเร็จเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยครับผมเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อริวเซหรือติดชื่อเซฟิรา1ตัวบน field ของเรานะครับผมใน turn นั้นมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่ที่เราเลือกนั้นนะครับจะสามารถใช้เป็นตัว tuner ได้ครับผมแล้วก็การ์ดใบนี้เมื่อมันใช้งานเอฟเฟกต์ของมันไปแล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นมีเหตุให้มันต้องออกจาก field ไปปุ๊บให้เราเอาการ์ดใบนี้ไปวางไว้ใบใต้สุดของ deck เจ้าของครับผมนะก็เริ่มจะเห็นแล้วนะครับพอมี pendulum ปุ๊บก็จะพูดเชื่อมไปถึงพวกเซฟิรานะครับผมซึ่งพวกเซฟิรานี่ก็เป็นอีกซีรีส์หนึ่งนะครับแต่ว่าวันนี้เรายังพูดถึงพวก Yang Zing นั่นเองนะครับผมการ์ดใบต่อไปเอ็นริวเซชุนเกครับผมเอ็นริวเซชุนเกเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุไฟเผ่ามังกรมายาเลเวล 4 พลังโจมตี 1,900 ป้องกัน 0 การ์ดใบนี้นะครับมีอยู่3เอฟเฟกต์ด้วยกันเอฟเฟกต์ที่ 1 เลย สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับเอฟเฟกต์ก็ละม้ายคล้ายอันเดิมเลย คือถ้าเกิดว่ามันถูกทำลายจากบน field นะครับผมจากการต่อสู้หรือจากเอฟเฟกต์ของการ์ดให้เราเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อริวเซ1ตัวจากใน deck ยกเว้นตัวของมันเองนะเอาอัญเชิญลงมาแบบพิเศษในสภาพตั้งป้องกันครับส่วนเอฟเฟกต์ที่ 2 คือเป็นเอฟเฟกต์การอัญเชิญ synchro ใน turn ของอีกฝ่ายเช่นเคยครับผมนั่นก็คืออัญเชิญในตอน main phase หรือ battle phase ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับและเอฟเฟกต์ที่3มอนสเตอร์ synchro ที่ใช้การ์ดใบนี้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ synchro พลังโจมตีป้องกันจะเพิ่มขึ้น 500 ครับอ่านมาถึงตรงนี้เนี่ยจะเป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับว่ามีหลายตัวเนาะที่ถ้าเกิดว่ามันถูกใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ synchro ให้กับมอนสเตอร์ synchro ของเราปุ๊บเนี่ยพอมีการอัญเชิญออกมาเสร็จปุ๊บมันจะได้รับเอฟเฟกต์เพิ่มตามแต่ละตัวไปใช่ไหมครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราใช้หลาย ๆ ตัวในการ combo เข้าด้วยกันอย่างนี้ไอ้มอนสเตอร์ synchro ตัวนั้นก็จะมี option มีเอฟเฟกต์เพิ่มที่น่าสนใจมาก ๆ เลยเนาะการ์ดใบต่อไปมาริวเซโทเทสึครับผมมาริวเซโทเทสึเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่ามังกรมายาเลเวล 5 พลังโจมตี 2,200 ป้องกัน 0 การ์ดใบนี้นะครับผมมีอยู่3เอฟเฟกต์ครับผมเอฟเฟกต์ที่ 1 สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้ง เมื่อมันถูกทำลายจากบน field ทั้งเอฟเฟกต์ทั้งจากการต่อสู้นะครับเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อริวเซ1ตัวยกเว้นตัวของมันเองจากใน deck อัญเชิญลงมาบน field ในสภาพตั้งป้องกันแบบพิเศษครับและเอฟเฟกต์ที่2นะครับ turn ละครั้งใน main phase หรือ battle phase ของอีกฝ่ายเอามอนสเตอร์ริวเซของเราทำการอัญเชิญ synchro เหมือนกันครับผมแล้วก็การ์ดใบนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันถูกใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ synchro มอนสเตอร์ synchro ตัวนั้นจะไม่สามารถถูกเปลี่ยนการควบคุมได้ครับการ์ดใบต่อไปฮิริวเซเซฟิราชิวโกครับผมฮิริวเซเซฟิราชิวโกเป็นมอนสเตอร์ pendulum ธาตุดินเผ่ามังกรมายาเลเวล 6 พลังโจมตี 0 ป้องกัน 2,600 ครับ Pendulum Scale ของเจ้านี่อยู่ที่ 7 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นง่ายๆเลยว่าสามารถเอามารัวๆเรียกเจ้าพวกริวเซเรียกเจ้าพวก Yang Zing เหล่านี้ลงมาบน field ได้แบบสบายๆเลยนั่นเองนะเอฟเฟกของเจ้านี่นะครับผมเริ่มที่ Pendulum Effect เนาะนั่นก็คือเราสามารถอัญเชิญ Pendulum ได้เฉพาะมอนสเตอร์ติดชื่อริวเซกับเซฟิราเท่านั้นนะครับผมแล้วก็เอฟเฟกนี้จะไม่สามารถถูกทำให้ไร้ผลได้ครับและเอฟเฟกหลักของมันนะครับสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้ง นั่นคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญ Pendulum ลงมาได้สำเร็จ หรือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกทำลายจากเอฟเฟกของการ์ดหรือถูกทำลายจากการต่อสู้จาก monster zone ลงไปสุสานนะครับเราจะสามารถเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักติดชื่อริวเซหรือการ์ดเวทมนต์กับดักที่ติดชื่อเซฟิราก็ได้นะครับ1ใบจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือหมดไปนะครับผมสำหรับ monster effect แล้วก็มี Pendulum แฝงเข้ามานะ ต่อไปก็จะมาที่มอนสเตอร์ synchro กันแล้วนะครับมอนสเตอร์ synchro ตัวแรกเลยคือเกนริวเซโบเทนโคครับผมเกนริวเซโบเทนโคเป็นมอนสเตอร์ tuner และ synchro ธาตุแสงเผ่ามังกรมายาเลเวล 5 พลังโจมตี 0 ป้องกัน 2,800 การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์ tuner ทำการ tuning กับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ tuner 1ตัวขึ้นไปนะครับผมเอฟเฟกของการ์ดใบนี้มี 3 อย่างครับ โดยเอฟเฟกแรกเมื่อมันถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จปุ๊บเลือกการ์ดติดชื่อริวเซ1ใบจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือ และเอฟเฟกที่2นะครับ turn ละครั้งเราสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่ามังกรมายา 1 ตัวจากใน deck ส่งลงไปสุสานนะครับแล้วเลเวลของการ์ดใบนี้จะกลายเป็นเลเวลเดียวกับมอนสเตอร์ที่เราส่งลงสุสานนั้นไปครับและเอฟเฟกที่3นะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ที่หงายหน้าอยู่บน field มีการออกจาก field ไปเมื่อไหร่เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อริวเซ1ตัวจากใน deck อัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ครับและ remark ไว้ให้นะครับว่าเกนริวเซโบเทนโคตัวนี้เนี่ยสามารถอัญเชิญแบบพิเศษได้เพียง turn ละครั้งนะครับการ์ดใบต่อไปจาริวเซไกเซอร์ครับผมจาริวเซไกเซอร์เป็นมอนสเตอร์ synchro ธาตุมืดเผ่ามังกรมายาเลเวล 7 พลังโจมตี 2,600 ป้องกัน 2,100 ครับการ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์ tuner ทำการ tuning กับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ tuner 1ตัวขึ้นไปนะครับผมเอฟเฟกต์มีอยู่ 3 อย่างเหมือนกันนะครับเอฟเฟกต์แรกก่อนเลยคือการ์ดใบนี้ที่อยู่บน field จะไม่ตกเป็นเป้าเอฟเฟกต์ของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งครับผมและเอฟเฟกต์ที่ 2 กับเอฟเฟกต์ที่ 3 สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่ 2 ก่อนเลยคือเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อริวเซบน field ของเรา 1 ตัวกับการ์ดที่อยู่บน field ของอีกฝ่าย 1 ใบนะครับผมทำลายการ์ดที่เราเลือกทิ้งไปครับและเอฟเฟกต์ที่3นะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ที่อยู่บน field ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดหรือถูกทำลายจากการต่อสู้ลงไปสุสานเมื่อไหร่เราสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่ามังกรมายา 1 ตัวจากใน deck อัญเชิญลงมาบน field ในสภาพตั้งป้องกันแบบพิเศษได้ครับการ์ดใบต่อไปคิริวเซโชฟุคุครับผมชิริวเซโชฟุคุเป็นมอนสเตอร์ synchro ธาตุแสงเผ่ามังกรมายาเลเวล 8 พลังโจมตี 2,300 ป้องกัน 2,600 การ์ดใบนี้นะครับเกิดจากการใช้มอนสเตอร์ tuner ทำการ tuning กับมอนสเตอร์เผ่ามังกรมายาที่ไม่ใช่ tuner 1ตัวขึ้นไปครับเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้มีอยู่ 2 อย่างนะครับเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยคือ เมื่อมันถูกอัญเชิญ synchro ลงมาได้สำเร็จเมื่อไหร่ ให้เราดูว่ามอนสเตอร์เผ่ามังกรมายาที่เราใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ synchro ของเจ้าเนี่ยมีกี่ธาตุสมมติว่าเราใช้ 3 ธาตุมีธาตุไฟธาตุดินธาตุลมอย่างนี้ เราก็เลือกการ์ดที่อยู่บน field ได้ 3 ใบนะครับแล้วก็เอาการ์ดเหล่านั้นกลับเข้าไปใน deck ของเจ้าของครับส่วนเอฟเฟกต์ที่ 2 ของมันนะครับคือ turn ละครั้งเราสามารถเลือกมอนสเตอร์เลเวล 4 หรือต่ำกว่า 1 ตัวจากสุสานของเรา พร้อมๆกับการ์ดที่อยู่บน field ของเรา 1 ใบนะครับการ์ดที่อยู่บน field จะถูกทำลาย และการ์ดที่อยู่ในสุสานจะถูกอัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษครับผมการ์ดใบต่อไปเกนริวเซโชโฮครับผมเกนริวเซโชโฮเป็นมอนสเตอร์ synchro ธาตุแสงเผ่ามังกรมายาเลเวล 9 พลังโจมตี 2,800 ป้องกัน 2,200 การ์ดใบนี้นะครับเกิดจากการใช้มอนสเตอร์ tuner ทำการ tuning กับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ tuner 1ตัวขึ้นไปครับเอฟเฟกต์ของเจ้านี่มีอยู่ 3 อย่างนะครับเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยคือตราบใดที่การ์ดใบนี้ที่ถูกอัญเชิญแบบ synchro ลงมาเนี่ยยังหงายหน้าอยู่บน monster zone นะครับอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์ที่มีธาตุเดียวกับธาตุดั้งเดิมของมอนสเตอร์ติดชื่อริวเซที่ใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ synchro เจ้านี่ลงมานะครับผมยกตัวอย่างให้เช่นเคยนะครับสมมติเราใช้มอนสเตอร์ธาตุดินลมไฟอย่างนี้ในการอัญเชิญเจ้านี่ลงมานะครับอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์ธาตุเหล่านี้ได้นั่นเองครับส่วนเอฟเฟกต์ต่อมาของมันนะครับการ์ดใบนี้ที่ถูกอัญเชิญ synchro ลงมาถ้าเกิดว่าถูกทำลายจากการต่อสู้ หรือถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดลงไปสุสานเมื่อไหร่เราสามารถเลือกมอนสเตอร์ tuner 1ตัวจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ และเอฟเฟกที่ 3 ของมันคือ turn ละครั้งถ้ามอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งถูกทำลายจากการต่อสู้หรือถูกทำลายจากเอฟเฟกของการ์ดลงไปสุสานเมื่อไหร่เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่ามังกรมายาที่มีธาตุเป็นธาตุเดียวกับธาตุดั้งเดิมของมอนสเตอร์ที่ถูกทำลายไปตัวนั้นนะครับ1ตัวนะอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ในสภาพตั้งป้องกันได้ครับมอนสเตอร์หมดไปแล้วนะครับผมทีนี้ก็จะเหลือพวกริวเซเวทมนต์กับดักนะครับผมมาดูริวเซใบแรกกันเลยครับผมการ์ดใบนี้คือปาฏิหาริย์แห่งริวเซครับปาฏิหาริย์แห่งริวเซเป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับการ์ดชื่อนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบเอฟเฟกของมันก็คือเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อริวเซ3ตัวที่อยู่ในสุสานของเรานะครับเอามอนสเตอร์3ตัวนั้นกลับเข้าไปใน deck แล้วก็สับ deck ใหม่เมื่อสับ deck เสร็จแล้วจั่วการ์ดจาก deck 2ใบครับการ์ดใบต่อไปชีพจรริวเซครับผมชีพจรริวเซเป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับการ์ดเวทมนต์ใบนี้นะเอฟเฟกของมันจะเป็นไปและเพิ่มขึ้นตามจำนวนธาตุของมอนสเตอร์ติดชื่อริวเซที่อยู่ในสุสานของเราครับทุกคนจำได้เนาะเมื่อกี้มีธาตุดินน้ำลมไฟแสงสว่างความมืดอะไรพวกนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามี2ธาตุขึ้นไปมอนสเตอร์ติดชื่อริวเซบน field ของเราพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น 500 ถ้าเกิดว่ามี3ธาตุขึ้นไปมอนสเตอร์ติดชื่อริวเซของเราถ้าเกิดว่ามันจะถูกทำลายจากการต่อสู้หรือจะถูกทำลายจากเอฟเฟกของการ์ดเราสามารถเอาการ์ดใบนี้ส่งลงไปสุสานแทนได้และถ้าเกิดว่ามี4ธาตุขึ้นไปนะครับผมอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถเซตมอนสเตอร์ลงบน field ได้ครับนอกจากนั้นแล้วมอนสเตอร์บน field ของอีกฝ่ายทุกตัวจะต้องอยู่ในสภาพตั้งโจมตีครับผมและถ้าเกิดว่ามี5ธาตุขึ้นไปกันเลยนะจัดให้เต็มๆนะครับคือเราจะสามารถส่งการ์ดใบนี้ลงไปสุสานได้นะครับและทีนี้การ์ดที่อยู่บน field ทั้งหมดณเวลานั้นก็จะต้องถูกทำลายไปครับก็คือว่าต้องเป็นเกมถูกไล่ต้อนนะครับเราถึงจะใช้เอฟเฟกต์นี้ในการล้างบาง field ได้เนาะส่วนการ์ดใบต่อไปนะครับผมการ์ดใบนี้มีชื่อว่าก้าวเสาหลักแห่งริวเซครับผมก้าวเสาหลักแห่งริวเซเป็นการ์ดกับดักเคาน์เตอร์นะครับการ์ดกับดักใบนี้ใช้งานได้ตอนที่ว่ามีเอฟเฟกของมอนสเตอร์เวทมนต์กับดักถูกใช้งานและบน field ของเราต้องมีการ์ดติดชื่อริวเซอยู่ด้วยนะทำให้เอฟเฟกของการ์ดที่ใช้งานนั้นไร้ผลแล้วก็เอากลับเข้าไปใน deck ของอีกฝ่ายหนึ่งครับหลังจากนั้นแล้วนะครับผมเลือกการ์ดติดชื่อริวเซ1ใบจากบน field ทำลายทิ้งไปครับการ์ดใบต่อไปการอาละวาดของริวเซครับผมการอาละวาดของริวเซเป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับการ์ดกับดักใบนี้ใช้งานได้ตอนที่มอนสเตอร์ติดชื่อริวเซของเราทำการ battle กับอีกฝ่ายหนึ่งนะครับในช่วง damage step นั้นเนี่ยพลังโจมตีป้องกันของมอนสเตอร์ของเราจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าในช่วง damage step นั้นไปเลยครับผมและเมื่อจบ damage step นั้นมอนสเตอร์ก็จะต้องถูกทำลายไปครับอันนี้ค่อนข้างชัวร์ว่าถ้าเกิดว่าเราเพิ่มพลังอย่างนี้ก็น่าจะสวนกับศัตรูได้เนาะแต่ว่ามอนสเตอร์ของเราก็ต้องจบชีวิตลงไปด้วยนั่นเองนะการ์ดใบต่อไปปลดปล่อยพลังสูงสุดของริวเซครับผมปลดปล่อยพลังสูงสุดของริวเซเป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องนะครับการ์ดกับดักใบนี้มีอยู่2เอฟเฟกต์เอฟเฟกที่1นะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บนโซนเวทกับดักมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งที่สามารถโจมตีได้จะต้องโจมตีเข้ามาครับและเอฟเฟกที่2ของมันนะครับสามารถใช้งานได้ใน main phase หรือ battle phase ของเราหรือของอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้คือส่งการ์ดใบนี้ที่หงายหน้าอยู่บนโซนเวทกับดักลงสุสานไป หลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อริวเซ1ตัวขึ้นไปนะครับผมรวมกันให้เป็นวัตถุดิบ synchro แล้วก็อัญเชิญมอนสเตอร์ synchro ลงมา 1 ตัวครับการ์ดใบต่อไปการแปรสภาพของริวเซครับผมการแปรสภาพของริวเซเป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องนะครับการ์ดกับดักใบนี้มี2เอฟเฟกต์ครับเอฟเฟกต์ที่ 1 คือ turn ละครั้งถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์บน field ของเราถูกทำลายจากการต่อสู้หรือถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดไปนะครับเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อริวเซ1ตัวจากใน deck อัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษได้ครับส่วนเอฟเฟกต์ที่2นะครับคือตราบใดที่การ์ดใบนี้อยู่บนโซนเวทกับดักเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์จาก Extra Deck ได้เฉพาะตัวที่เป็นมอนสเตอร์ synchro เท่านั้นนะครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นพวกดารามังกรริวเซหรือ Yang Zing นะครับแล้วแต่จะเรียกชื่อกันตามสะดวกเลยนะก็ถือว่าเป็นพวกที่ใช้งานได้ค่อนข้างง่ายนะครับเท่าที่ผมดูก็คือเหมือนกับ combo กันไป combo กันมาทำยังไงก็ได้ให้มอนสเตอร์ synchro ของเราบดขยี้อีกฝ่ายหนึ่งได้นะครับผมจุดประสงค์การเล่นก็จะประมาณนั้นครับท่านผู้ชมท่านใดมีประสบการณ์เคยเล่นเจ้าพวกนี้นะครับผมมีประเด็นเสริมนะครับเสริมในเรื่องชื่อก็ได้นะครับว่าจะเรียกชื่อของพวกมันยังไงดีนะครับหรือจะเป็นแบบว่าเอฟเฟกต์อะไรที่ท่านผู้ชมแนะนำ combo ไหนที่ท่านผู้ชมรู้สึกว่ามันโอเคสำหรับซีรีส์นี้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ